สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะ จากช่อง Mama Bear Studio คลิปนี้พี่ออมจะมา React ค่ะ มีรู้สึกว่ามีตัวอย่างมีน้ำจิ้มอะไรออกมา พอสมควรนะคะ มันใกล้ช่วงซูเปอร์โบว์ใช่ไหม จะบอกว่าจูราสสิกเนี่ยนะ เป็นหนังที่แบบดูแล้วมันแบบอบอุ่นหัวใจใช่ไหม แล้วธีมนะคะ จากคุณจอห์นวิลเลียมแบบคือนะ สุดยอดนะคะ แล้วภาคใหม่จริงๆ ภาคใหม่พี่ออมก็เฉยๆแหละ คือดูแล้วไม่ได้รู้สึกผูกพัน แต่สิ่งที่ชอบมากๆเนี่ย คือชอบชอบนางเอกนะคะ นางเอกคนนี้เป็นสาวผมแดงที่พี่ออมชอบที่สุดแล้วนะคะ ในบรรดาสาวผมแดงทั้งหมด เพราะรู้สึกว่าเขาเป็น sweetheart อ่ะ แสดงก็เก่งนะคะ กำกับก็เก่งนะคะ น่ารักน่าเอ็นดูด้วย พี่ออมชอบผลงานเขาใน Black Mirror นะคะ ถูกใจมากนะคะ มีคนบอกคิดถึงนักแสดงเก่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า นี่เลย Jurassic World Dominion three two one go ไม่ดันเสาร์มันเยอะจังวะ
Something that was real. Something that we could see. Creation. She
เหมือนกิ้งก่าเลยเนาะ
We'll find a way.
ตัวนี้คือบลูป่ะ
I can't keep her here forever.
We find her, we're never going to see her again. We gotta protect her. That's our job.
Humans and dinosaurs can't coexist.
อือหือ
We created an ecological disaster. Common ground.
คิดถึง
Come out all this way just to catch up.
You coming or what?
เอาแคสเก่ามาด้วย อุ้ยมีขนเหรอ เป็นไดโนเสาร์รุ่นใหม่เหรอ
Species.
ไม่ถึงตามหลักวิทยาศาสตร์นะคะ Oh my god
Over nature? We're subordinate to it.
ดูดิมีขนจริงด้วยอ่ะ ทำเหมือนกับนิว That's pretty cool. Oh wow.
I always come back.
อือหือ
Why do they always have to go bigger?
Jurassic World I'm into it นะคะ ดูแล้วโอเคนะ คนนี้นะจะบอกผู้กำกับนะคะ เทรเวโรป่ะ คอลิน เทรเวโร ชื่อประมาณเนี้ยนะคะ เขาเคยจะกำกับ Star Wars ใช่ไหม แล้วก็โดนปลดไปก่อน เพราะเคย เพราะ เพราะเหมือนกำกับรู้สึก Book of Henry หรืออะไรสักอย่างที่มันห่วยมากนะคะ แล้วก็โดนถอดไป แล้วที่ฮามากคือว่า เขาเอาแบบ cast เก่าๆกลับมา เหมือนเป็นการอ่าเยาะ Star Wars เพราะ Star Wars เนี่ยมี cast แบบ big name มาแต่ว่าไม่ถ่ายรวมกันเลย แล้วก็ตอนนี้ก็หมดสิทธิ์ไปแล้วใช่ไหมคะ เขาก็มาอัดให้นะคะ คุณโปรอาร์มนะคะ บอกว่าอ้างอิงจากข้อมูลปัจจุบันนะคะ น่าจะพูดถึงไดโนเสาร์ที่มีขนแบบแบบขนนกใช่ไหม เพราะว่าตอนที่หนังเรื่องแรกออกมาเนี่ย เราก็ยัง จินตนาการภาพไว้ว่าไดโนเสาร์มันเป็นอย่างที่เราเห็นนะคะ แต่ว่าเขาได้ค้นพบแบบมันมีขนด้วยอะคล้ายๆแบบเป็นขนนก อันนี้บรรยากาศเหมือนแบบ chase scene นะคะ Black Widow Budapest ไม่ใช่ จะชอบว่ะ ดูแล้วน่าจะมันนะคะ หนังแบบนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากเท่าไหร่เรื่องแบบ เรื่องประวงประวัติคือขอให้มัน ขอให้ตื่นเต้น ขอให้สนุกนะคะ แล้วพี่อ้อมเห็นมีเด็กด้วยนะแบบหวังว่าเด็กจะทำให้ไม่น่ารำคาญมากนะคะ เพราะว่าเด็กเซตใหม่อ่ะ พี่อ้อมไม่ถูกใจเท่ากับเด็กเซตเก่า จะบอกว่าเด็กเซตเก่าแบบรุ่นจูราสสิกรุ่นแรกอ่ะชอบ แต่ว่ารุ่นใหม่รู้สึกรำคาญ <laughs> แต่ภาพนี้ดูเหมือนแบบน่ากลัว มีความเป็นโอเมนมากเลยนะคะ <laughs> นกแตกนะคะ นกแตกนะคะ อันนี้เด็กรุ่นใหม่ใช่ไหมหน้าตาจิ้มลิ้มนะคะ แต่พี่อ้อมว่าฉากเนี้ย มันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นคอมพิวเตอร์ว่ะ ลองลองนึกถึงฉาก แบบภาคแรกเลยอะโดยรวมแล้วมันยังมี เหมือนเหมือนจับต้องได้อะอันนี้เป็นบางมุมก็รู้สึกว่าเป็นคอมนะคะ ดูภาพนี้สิ โอ้โห แต่คุณคุณโปรอาร์มป่ะที่เขียนมาเรื่องมันน่าจะมีใส่เรื่องการใช้เทคโนโลยีช่วยนะคะเพราะตอนนี้ คือเทคโนโลยีอะไรต่างๆของมนุษย์เองเนี่ยมันมันก้าวมาไกลมากแล้วอะ ต้องดูว่าจะมีผสมหรือเปล่านะคะเทคโนโลยีเราสูงส่งอยู่แล้วนะคะเขาจะรบกันเป็นสงครามโลกครั้งที่สามอยู่แล้วนะคะ น่าจะได้เห็นบ้างแต่ประทับใจสุดละเนี่ย แล้วเดินยังแซบอยู่เลยนะคะ ชุดนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ชุดแดงแซบกว่านะคะ I'm on the next level ภาคนี้น่าจะพูดถึงระบบนิเวศที่พังนะคะพล็อตไม่ต้องอะไรมากนะเราไม่ต้องคาดหวังพล็อตขอแบบขอมันนะคะแต่ฉากนี้ดูเหมือนมีความแบบ มีความ spy มีความยุโรปมีความ มีความอาควาแมน <laughs> นึกถึงฉากอาควาแมนใช่ไหมที่แอมเบอร์เฮิร์ดแบบวิ่งยาวๆฉากนั้นก็อลังการนะอันนี้อันนี้มีทั้งมอไซค์นะคะมีทั้งบน บนดินดูสิ แง่ท่าน่าเกลียด <laughs> เดี๋ยวขึ้นคำว่าโบนัสก่อนอันนี้ไม่ได้ซีเรียสแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่า จะโดนสอยกลางอากาศหรือเปล่านะคะ <laughs> บอกช่วงนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าลง รีแอคชั่น เท่าไหร่โดน strike มารอบหนึ่งแล้ว เกิดอาการแบบระแวงระแวงหลังมากนะคะกลัวช่องหายนะคะ ย่อมคิดว่าจะมีประเด็นที่ต้องการอนุรักษ์กับพวกที่ต้องการจะกำจัดทิ้งไหมครับก็คงจะมีจะเป็นจะเป็นทั้งสองแนวนั่นแหละเพราะว่าการเอาอะไรมาลองคิดดูขนาดปลา ที่จะข้ามข้ามระบบนิเวศอ่ะมันก็ยังเป็นแบบ invasive species ใช่ไหมนึกออกไหมพวกพวกปลาช่อนอย่างเงี้ยปลาดุก ดี ซี ปล่อยตัวอย่างหนังนะคะโอเค let's see ดี ซี รู้สึกว่ามันชื่ออะไรนะอย่าง ดี ซี trailer แล้วกัน ยังไม่ได้ดูอะไรสักอย่างเลยนะคะพี่ออมอันนี้เหรอ ready this is the Batman
Who are you under there? What are you hiding?
เป็นใครอยู่ใต้นั้น
My son dreamt of a better world.
นะ
That's why he saved me. You can go to any timeline, any universe. Why fight to save this one?
เอานี่เมืองเก่าเมืองทะเลทรายดิ
Hero.
I just got goosebumps.
เมื่อกี้ใครวะ เจอแซม
If we don't stand up, no one will.
Come with us.
อืมฮอกฮ อกแมน
Glorious world out there, waiting for you.
เพียร์สบรอสแนน
Are you in?
Of course I'm in โปรเจกต์ Black Adam อะ cast มานะตั้งแต่ปี สองพันเจ็ดอะคิดดูสิ นี่ปีอะไรอะสองพันยี่สิบสอง นะคะ เพิ่งจะได้เพิ่งจะได้เห็นกันนะคะ แต่อยากรู้เหมือนกัน เขาจะตีความตัวละคร Black Adam ยังไง ร้ายไหม The Rock พี่ออมว่าเขาไม่กล้าร้ายกับ The Rock หรอก ยังไง The Rock ก็ต้องมีความไอ้นี่ใช่ไหม มีความเป็นพระเอกนะคะ นี่พี่ปลา อย่างเบิก อย่างเบิก เซ็กซี่มากพี่ปลา นี่ดูฉากแต่ละคนนะแบบมีความอลังการใช่ไหม แต่พอกลับมาแบลลี่นะคะ แบลลี่นี่อยู่ตามหมู่บ้าน <laughs> สงสารแบลลี่นะคะ เออ นี่เรื่องอะไรอ่ะ Is it Shazam? It's not Shazam, right? เขามาจากเรื่องไหนเนี่ย Who is she? อ่า ไม่มี Wonder Woman เหรอ แล้วแล้วจะเทยจะอยู่ยังไง วัน Wonder รู้สึกจะไปแจมในอ่า Shazam มั้งคะ ขอร้องอยากให้ rebrand Wonder Woman ด่วนเลยค่ะ คือพี่ออมคิดว่าเขาคงจะไม่ rebrand หรอก เขาคงจะแบบ double down ในสิ่งที่เขาทำอยู่นะคะ แต่พี่ออมว่าเปลี่ยนทิศเปลี่ยนอะไรไปก็ยังไม่สายนะคะ rebrand ด่วนค่ะ ผู้หญิงมีพลังสร้างพายุนะคะ จะอ่านเป็นพายูนซะละอ๋อโอเค พี่ออมเฉยๆอ่ะ เป็นไปได้ไหมว่า จะบอกว่าไม่รู้จักก็ไม่ได้นะ แบทแมนก็รู้จัก แต่คือแบทแมนเราเห็นเยอะแล้วไง The Flash นี่ก็เฉยๆนะคะ ไม่ถึงจากตัวอย่างนี้นะ มันไม่ค่อยได้ให้อะไรใหม่เทียบจากตัวอย่างที่แล้วถามว่าอยากดูอยู่ไหมก็ก็อยากดูอยู่ในระดับเดิมนะคะ มันไม่ได้แบบ oh my god ยังไม่ค่อยมี moment เท่าไหร่ แต่ชอบที่ได้เห็น The Rock นะ อารมณ์มันจะเหมือนแบบ God of Egypt ป่าวว่า Black Adam อะตลาดในแง่มุมเรื่องแบบเรื่องเทพแบบเรื่องเจ้าอะคือ Wonder Woman ก็เป็นกึ่งกึ่งลูกเทพใช่ไหมล่ะ แต่มันก็ไม่ได้ full on เทพ อย่างพี่ท้อเองเนี่ยเขาก็แบบเหมือนกับ shift จากจากแบบแนว Game of Thrones จากลิเกมาเป็นแนวฮาใช่ไหมมันไม่ได้เป็นแบบ pure แฟนตาซีอะไรแบบเนี้ยต้องมาดูว่าตลาดแฟนตาซีจะโอเคไหมนะคะ แต่พี่ออมเชื่อว่า The Rock เขามีเขามีฐานฐานแฟนของเขาอยู่ แล้วก็หนังของเขาเนี่ย มันก็เป็นไปตามคาดหวังได้อะคือมีมาตรฐานของเขาอยู่นะคะ คุณโกบอกว่าชื่อไซโคลนครับ thank you นะคะ คุณ Adult Able บอกผู้ชายคือ Atom Smasher ผู้หญิงคือไซโคลน thank you มากค่ะ ต้องรอดูความเชื่อมต่อนะ พี่ออมรู้สึกของของ ดี ซี อ่ะ ตอนนี้มันก็แยกๆนะคะ อ๋อ อันนี้ อันนี้ไงแฮงค์พิมพ์ไม่ใช่อะไรนะ Smasher ใช่ไหมชื่อคนนี้ Atom Smasher บ้างหรือไงเฮ้ยแต่พี่ออมไม่ค่อยชอบ ลุคเท่าไหร่นะคะ คือชุดอะไม่เท่าไหร่หรอก แต่ไม่ถึงไม่ชอบหน้าดำอะ Is this Atom Smasher Black Adam เหมือนขาย จี เอส เอ อย่างเดียว Justice Society เหรอ ชุดเหมือน Ant-Man ไหมอันเนี้ย พี่ออมไม่แน่ใจว่าพี่ออมเคยเห็นตัวละครนี้ใน Legend of Tomorrow หรือเปล่านะคะ คือเคยดูแล้วลืมไปแล้วนะคะ ส่วน Pierce Brosnan นี่สุดหล่อของพี่ออมนะคะ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ค่ะ ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะคะ Black Adam โทนสีแห้งแล้งจังครับ เขาไปในประเทศโลกที่สามหรือเปล่า จะต้องมีฟิลเตอร์เหลืองมานะคะ Doctor Fate เท่มากๆ คนนี้ใช่ไหมคะ Doctor Fate อันนี้เขาก็มาเป็นน้ำจิ้มของ The Batman Black Adam what else The Flash Aquaman นะคะ คิดว่าเขาน่าจะไล่ไอ้นี่อยู่ ไล่ตามตารางวันฉาย เพราะ Aquaman นี่มา December ใช่ไหม คุณณัฐพลบอกว่ารอดู <laughs> โมเบียส มันเลื่อนฉายนี่ใช่ไหมไหนเดี๋ยวต้องเปิดโปสเตอร์ก่อนนะคะโมเบียสเขาจะฉาย สามสิบเอ็ด มีนานะคะ ใครอยากดูก็รอกันต่อไปค่ะอ่ะตอนนี้ตอกบัตรกันหน่อยใครยังอยู่บ้างนะคะ แต่โดยรวมหนังปีนี้อะนะ คือตอนเนี้ย ดี ซี เขาก็แบบปล่อยออกมาประมาณว่าเขาจะยึดครอง Box Office ใช่ไหมคะ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย Spider-Man นะ แบบครองมากๆเลย ปีนี้ ดี ซี จะขอบ้างนะคะ ก็ต้องดูว่า work หรือไม่ work อย่างไรนะคะ คุณธนาบอกต้นจนจบน่ารักมากนะคะ ใช้ระบบลงชื่อสมุดสีน้ำเงินอยู่เลยครับ <laughs> สมุดที่มันมีตีตารางเป็นเส้นๆด้วยหรือเปล่า เปิดภาพสาวสาวสาวชุดแดงเลยค่ะ สาวหัวแดงนะคะ คริสแพทนี่เขาก็แกร่งเหมือนกันนะคะ มีกระแสอะไรมาก็ทำอะไรเขาไม่ได้นะคะ คริสแพทนี่เป็นนักแสดงที่มีคนที่มีอเวนเจอร์ออกมาปกป้องมากที่สุดนะคะ เพราะว่าคริสแพทเปราะบางมากนะคะ ต้องมีคนออกมาปกป้องนะคะ แต่ถ้าเป็นบรีหรือว่าสกาโจนี่ทุกคนก็จะปิดปากเงียบนะคะ อย่างหนานะคะคนนี้เส้นใหญ่เส้นใหญ่นะคะ ไอซี่บอกว่ามาเวลแห้งยาวเลยนะคะ yes พี่ออมว่า ดี ซี เรื่องไหนจะถึงพันล้านเหรอคะ ดี ซี มันมีอะไรมั่งอะแบทแมนเหรอ มันอยู่ที่หนังด้วยนะ พี่ออมว่าถ้าหนังดีมันก็จะถึงนะคะ พี่ออมก็มองว่าได้ห้าร้อย up นะคะ มันต้องดูด้วยว่า คือถ้าหนังกลางๆก็พอมองแบบ สี่ร้อยห้าร้อยใช่ไหม แต่ถ้าหนังดีมันก็จะแบบ up ขึ้นไปอีก มันต้องอยู่ที่เนื้อหนังด้วยนะคะ คนซ้ายใครอ่ะ คนนี้เหรอ แฟนพี่ออมนะคะ ภาพนี้หนีหนีไดโนเสาร์มีขนนะคะ อควาแมนถ้าไม่มีกระแสนักแบรนด์นักแสดงอาจจะมีลุ้นพันล้านนะคะ แต่ภาคสองอ่ะ เวนอมภาคสองเองเนี่ยก็ได้อยู่ที่ห้าร้อยใช่ไหม คือมันก็ไม่ถึงเหมือนกันนะ มันก็อยู่ที่ตัวหนังด้วยนะคะ แต่ว่าอย่างที่พูดไปก็คือเออ ดี ซี มันก็มีดราม่าอยู่นั่นแหละ แดงเดือดมาก คือ เรื่องแอมเบอร์นี่เดือดมากนะคะ DC นี่ภัยเยอะนะคะ จริงแบบแบนแค่ไม่ถูกใจครั้งหนึ่งก็ตัดสินนะคะเอาพี่ออมเชื่อใน due process นะคะ กระบวนการ พี่ออมไม่ใช่ judge อ่า jury แล้วก็ คนฆ่านะคะ วี บี ต้องทำบุญบริษัทครับวัยเบญจเพสพี่ออมว่านะ Warner Brother อ่ะที่ควรจะทำนะ ควรจะทำบังสกุลเป็นบังสกุลตายนะคะ เพราะว่าทุกโปรเจกต์รู้สึกว่าเต็มไปด้วย เต็มไปด้วยดราม่า แล้วมันทำให้การดูอะไรเนี่ยสนุกน้อยลง คือแบบมันมันมาขัดแข้งขัดขากันเอง เยอะมาก บางอันก็แบบสมควรที่จะเป็นดราม่า บางอันก็ไม่สมควรแต่ก็ทำให้เป็นดราม่า ช่วงนี้มีอะไรน่าดูบ้างคะพี่ออม ไปดูภรรยาพี่ออมนะคะ Dead Dead ชื่ออะไร Dead to the Nile ป่ะเข้าอยู่นะคะ ตอนนี้มีหนังไทยด้วย มีกระแสพูดถึงพอสมควรนะคะ น่าจะชื่อ On the Road something นะคะ คุณธรรมทัศน์บอก Lord of the Ring เห็นคนบ่นเอลฟ์เรื่องผิวดำอยู่นะคะ ก็พี่ออมเข้าใจได้คนที่บ่นนะ แล้วก็เข้าใจได้กับคนที่คิดว่าอะไรอ่ะ ไม่ไม่คิดว่ามันจะเป็นประเด็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวให้เปิดให้ดูภาพในใน Lord of the Ring นะคะ แล้ว Lord of the Ring เองมันก็ไม่ค่อยได้เชื่อมด้วยแหละ แต่คนที่ดูอ่านนิยายแล้วเนี่ย เป็นอะไรที่แบบเพียวเพียว purist มาก เขาก็จะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ใช่ไหม อันนี้นะคะ เน่เป็น cast คนนี้เรสเกลของเราค่ะ แต่พี่อ้อมอยากอยากดูแฟนตาซีนะ แต่ไม่รู้จะ work หรือเปล่านะคะ นี่กลาเดรียลเคทแบลนเชตก็เป็นแบบอ้ออนะคะ เป็นเป็นซีน่า princess ดูเป็นรบรบด้วยนะ เอาอะไรเก่าๆมาทำคลาสสิกมาทำแล้วถ้ามันเปลี่ยนเนี่ย คนก็ด่าเป็นธรรมดานะคะ ไม่เชื่อไปถามดิสนีย์ตอนดูกลายเป็นไม่มีความสุขแล้วดราม่าเยอะเกินนะคะ อันเนี้ยมันมีดราม่าเพราะว่าในคนแคระของโทเกียนเขาเนี่ย จะต้องจะไม่ว่าผู้หญิงจะผู้ชายก็ต้องมีเคราใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นไม่มีนะคะทำไมไม่ทำมีก็ไม่รู้นะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ แล้วคนพูดถึงอันนี้เยอะเอลฟ์อ่าเอลฟ์ชาวผิวเป็นผิวดำแล้วก็ skinhead ซึ่งมันจะผิด look ไง คือถ้าคนถ้าคนมาติพี่อมก็เข้าใจได้แหละ เพราะว่าเวลาพูดถึงเอลฟ์เนี่ย เราจะมีภาพภาพติดอยู่ในหัว นึกออกไหมไม่ว่าจะเป็นผม ไม่ว่าจะเป็นอะไร แต่ถ้าเรามาเห็นเอลฟ์แล้วแต่ว่าเป็น skin ผม skinhead แบบทรงทรงทหารนะมันก็แบบ what I don't know แต่พี่ออมยังจะให้โอกาสก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าบทมันดีมากจริงๆ เราอาจจะมองข้ามเรื่องตรงนี้ไปได้ แต่ประเด็นคือบทมันต้องดีด้วยไง จริงๆ เปลี่ยนเข้าใจนะ มันคนละค่าย แล้วเรื่องนี้เองนะคะ มันไม่ connect กัน มันเป็นคนละเรื่อง เพราะว่าลิขสิทธิ์มันไม่ได้ แต่ว่าตัวละครที่มาเนี่ย ก็จะมีชื่ออะไรนะเอรันป่ะ กับกับกราเดียล มีแค่สองตัวนี้นะคะ แล้วมันก็เหมือนกับไม่เชื่อมด้วยแหละ แล้วถ้าจะบอกว่าในตอนยุค อันนี้ประมาณ สองพัน ปีก่อน The Lord of the Ring ถ้า สองพัน ปีเนี่ย มีคนผิวสี มีผิวดำ มีเอเชีย แล้วสุดท้ายเนี่ย สองพัน ปีต่อมา โดน โดนฆ่าไปหมดแล้วเหรอ เราทำไมเราไม่เห็นเลย ก็ต้องตอบให้ได้นะคะ พี่ออมครับ เมลานี่ใน Snowpiercer จะไม่กลับมาแล้วครับ ต้องกลับมานะคะ ถ้าไม่กลับมาพี่ออมก็คงจะเลิกดูแล้วนะคะ สิ่งที่ทำให้พี่ออมดู Snowpiercer อยู่รู้สึกตอนนี้จะเป็นแบบวิลสันนะคะ ใช่วิลสันป่ะ ชื่อนี้นะ วิลสัน วิลฟอร์ด ไม่ใช่วิลสัน วิลสันนั้นมัน Cast Away ทอมแฮงค์ วิลฟอร์ดนะคะ แล้วก็รูทนะคะ Frozen ทู ก็ก็พันล้านครับนะคะ Frozen น่ะจะบอกเป็นอะไรที่มองได้ว่าคลาสสิกแบบซินเดอเรลล่าโพคาฮอนทัสอะไรแบบนี้เลยนะ พี่อมรู้สึกเป็นตัวละครที่ถึงนะคะ อย่างตัวละครอื่นเนี่ย ก็โอเคนะ แต่ก็ไม่เท่า Frozen เหมือนกันนะคะ อ่ะโอเค คลิปนี้ใครจะถามอะไรไหมห้านาทีสุดท้ายนะคะ ก่อน ก่อนจะไปนะคะ พี่อมรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยนะ มันมืดมากเลยอะพี่ออมมองคือตอนนี้ความรู้สึกมันเหมือนแบบหกโมง แต่พอดูนาฬิกาเอ้า เพิ่งสี่โมงครึ่งนะคะ ไม่ติดกับการพยายามใส่ความ diversity แต่ก็ต้องยอมรับกระแส anti แล้วก็ต้องทำบทให้ดีพอที่จะให้ character นั้นเกิดได้ เพราะบางอย่างนางเงือกเอยเอลฟ์เอย stereotype บางอย่างมันเป็นภาพจำนะคะ หรือคนแคระทั้งเจ็ดอ่ะ คือถามว่าจะเอาคนแคระไม่เป็นคนแคระก็ได้นะ แต่ถ้าแต่ทำไมถึงเรียกว่า Snow White และคนแคระทั้งเจ็ด ถ้ามันจะไม่ทั้ง white และไม่ทั้งแคระคือแบบ คุณก็สร้าง original ไปเลย Frozen น่ะยังประสบความสำเร็จได้เลยใช่ไหมโมอาน่าโมอาน่าจะชัดกว่าโมอาน่ายังประสบความสำเร็จได้นะคะ Encanto เองเนี่ย ถึงพี่ออมไม่ได้ดูนะ แต่รู้สึกว่าใน Disney Plus นี่มันแบบพุ่งปรี๊ดมาก คือมันมีที่มีทางของมันอยู่ แล้วจริงๆอ่ะ อย่างของ The Lord of the Ring อ่ะ มันมีอีกตั้งหลายสถานที่ที่จะไปทำแบบตัวละครที่มัน diverse ได้ ไม่ใช่ว่าไปเปลี่ยน original ของเขานะคะ คือตอนเนี้ยทางค่ายหนังเองก็ต้องให้ตลาดเป็นตัวชี้วัดแหละว่ามันจะไปทางไหนต่อ เพราะเงินมันพูดหนังอยู่แล้ว คือถ้าคน support เยอะยังได้อยู่ก็ยังได้อยู่แหละ แต่อันนี้เขาลงทุนไปเป็นพันล้านนะคะ ซีรีส์เนี้ย สุดยอดมากเลยนะ เจฟเบโซสนะคะ อเมซอน แต่เขาบอกด้วยนะ อันเนี้ยจะไม่เหมือน Game of Thrones นะคะ เพราะ Game of Thrones เองเนี่ย มันจะมีความอู้อา โชว์หน้าโชว์หลังก็วับก็แวม เขาบอกจะไม่ อันนี้จะไม่ไม่ประมาณนั้นนะคะ แต่เอลฟ์เขาก็ไม่ได้ เอลฟ์ไม่ยึดติดทางโลกแล้วไม่ใช่เหรอเขาก็ไม่ค่อยบ้าบ้าเซ็กอะไรเท่าไหร่นะคะพี่ออมสนับสนุนกฎหมายสมรสเพศเดียวกันไหมคะสนับสนุนนะคะ เห็นจีนนี่แบนเกือบทุกอย่างนะคะบางทีก็แบนแบบงงๆนะคะ เออเขาบอกว่าจีนจะไม่เอาแบบ หนุ่มๆที่แบบหน้าหวานแล้วใช่ไหมแล้วเขาเหมือนพี่ออมอ่าน article แวบๆนะคะว่าเขาจะลดเรื่องแบบ ซีรีส์จิ้นมาถึงแม้จะไม่มีฉาก love scene เลยถ้ามันมีแบบแบบ friendship ที่มัน bromance อาจจะโดนนะไม่รู้โดนหรือยังนะคะ จีนนี่ก็จะมีความเป็นพ่อสูงนะคะแบบเออเด็กเล่นเกมเยอะก็ไม่ควรพี่อมก็เข้าใจได้นะว่าทำไมเขาอยากจะกำจัดแต่พี่อมคิดว่ามันไม่ใช่หน้าที่รัฐบาลนะคะมันเป็นหน้าที่พ่อแม่นะคะ จีนแบนพระเอกหน้าสาวพระเอกจีนยุคใหม่ต้องเถื่อนเถื่อนมีกล้ามนะคะ แต่จริงๆอ่ะพระเอกหน้าหวานมันก็เยอะจริงนะแต่พี่อมก็ไม่คิดว่ารัฐควรจะไปเจอ <laughs> ซีรีส์โดนไปแล้วครับนะคะไม่เป็นไรเขาจะได้มาดูของเราแทนไง ใช่ไหมของเราก็ strong อยู่เหมือนกันนะ market แบบว่าชายชาย คู่จงคู่จินอะไรแบบเนี้ยเขาจะได้มาดูของเราค่ะโอเคไม่เป็นไร คุณนัทบอกไทยส่งออกซีรีส์วายเป็นอันดับต้นๆเลยครับนะคะก็ดีนะคะที่มันก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์เหมือนกันนะแต่จะดีกว่าดีกว่านี้ถ้ากฎหมายมาช่วยในพวก อ่า แอล จี บี ที คิว บ้างนะคะ ไม่ใช่จะขายอย่างเดียวแต่ว่าสิทธิ์สิทธิ์เสิร์นี่ไม่เอานะคะ คุณนัทบอกว่ามู่หลานอวยจีนจนจีนแบนเลยครับมู่หลานอันเนี้ยมันมีอยู่สองอย่างคือปัญหาเรื่องอุยกูร์นะคะแล้วก็สองปัญหาเรื่องบิดต้นฉบับไปจนไม่เหลือความเป็นมู่หลาน คือเดี๋ยวเป็นน้องเป็นกลายเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ไปอ่ะไม่ใช่เป็น คนที่จะมา train เพลงเพลิงก็ไม่มีพี่ว่าประเด็นมันมีมันมีทั้ง หลายแบบแล้วก็ ดาราโดนแบนอีกใช่ไหมคือมัน ถาโถมมาหมดเลยนะคะต้องมาดูอันต่อๆไปพวกสโนวงสโนไวท์จะเป็นยังไงสโนไวท์นางเอกเขาเคยเล่นเรื่อง West Side Story ด้วยนะ คือพี่ออมมันไม่อยากดู West Side Story แต่เพิ่งรู้ว่า น้องน้องเขาชื่ออะไรนะแมดดี้อ่ะแมดดี้ซิกเลอร์ something ที่เขาแบบเป็นเป็นเด็กที่เต้นในมิวสิกวิดีโอของเซีย เขาเล่นด้วยเดี๋ยวว่าจะไปดู <laughs> ยอมดูเพราะนางนะคะไม่ชอบนางเอกแต่จะไปดูนางรองสงสัยออกมาแบบสามวินาที แต่ชอบชอบเด็กเต้นคนนั้นน่ะ <laughs> เขาเล่นหนังใน เอช บี โอ Max ด้วยนะคะชื่อ The Fallout เล่นดีเหมือนกัน ไม่คุ้นเลยคือแบบเราเคยเห็นเขาเป็นแบบ เต้นเล่นมิวสิกวิดีโอแต่ว่าพอมาเล่นก็ใช้ได้เหมือนกันนะ แต่หนังมันค่อนข้างธรรมชาติไงมันก็เลยแบบเหมือนกับไม่ได้แสดงอะเหมือนเป็นตัวของตัวเองนะคะ อ่ะไปจริงๆแล้วเดี๋ยวไม่ได้ไป Love you นะคะ ขอบคุณทุกคนมาก เห็นฟลุกมาแวบๆด้วยนะคะ น้อง Black and White thank you มากที่อุตส่าห์แวะมา และใครนะคะที่ใช้เวลามาอยู่ด้วยกันในวันในตอนเย็นวันเสาร์ thank you มากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะ เวลามีคลิปใหม่นะคะ มันจะได้แจ้งเตือนนะคะ แล้วสำหรับคนที่ ไม่ชอบพี่ออมก็ยังไงก็ถ้าฟังถึงตรงนี้อุตส่าห์ฟังถึงตรงนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ Love you ค่ะ บุยบุยบ๊ายบายน้องไอซี่นะจ๊ะ คุณนัทนะคะ คุณลีเตนทนนะคะ คุณหนึ่งด้วย คุณกิติบอกว่าคิดถึงพี่ออมครับ I miss you guys too ช่วงนี้ดูพี่ออมดูโอลิมปิกอยู่นะคะกำลังมีดราม่าไอซ์สเก็ต แล้วเดี๋ยวพี่ออมจะดูนะวันที่สิบห้าเนี้ยมันจะมีแข่งกีฬาที่พี่ออมชอบก็คือ high jump ใช่ไหมนักกีฬาที่พี่ออมชอบเนี่ยเป็นสองชาติที่เขากำลังจะรบกันอยู่ <laughs> เดือดแน่นอน รู้สึกว่าดราม่ามันจะตามไปทุกวงการเลยอ่ะ นี่จะดูกีฬาทำไมคุณไม่ตระหนัก เดี๋ยวนักกีฬาชนะกันแพ้กันกอดกันดราม่าอีก Oh my god stop it <laughs> I love you guys บุยบุย